สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี อี พี แอล จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด ห้า คน เล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนาม เลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลย ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง แอทแฟนตาซี สามหกห้า
ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางด้านรายานแชกี้นะครับที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายานแชกี้นะครับได้เปิดใจครั้งแรกหลังย้ายมาจากโอลิมปิกลียงซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญา ห้า ปี ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ล้านยูโรนะครับเขาได้กล่าวความรู้สึกหลังย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็บอกว่าเขาอยากที่จะลงเล่นในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ไหวแล้วนะครับเขาอยากจะแสดงให้เห็นว่าเขามีอะไรที่จะช่วยแมนซิตี้ได้บ้าง เขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่านี่คือความฝันของผมบอกตามตรงว่าการย้ายซบทีมแบบแมนซิตี้มีโอกาสที่จะมุ่งสู่ก้าวถัดไปในเส้นทางอาชีพของผมกับสโมสรแห่งนี้นี่คือสิ่งที่พิเศษมากๆผมทุ่มเทอย่างหนักมาตลอดทั้งชีวิตของผมผมรักกีฬานี้และอดใจรอไม่ไหวที่จะพัฒนาฝีเท้าต่อไปในระหว่างร่วมงานกับเป๊ปและสตาฟโค้ชของเขาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนทราบดีว่าที่ซิตี้ดีแค่ไหนพวกเขาประสบความสำเร็จมากมายในหลายปีที่ผ่านมาหน้าที่ของผมที่จะต้องรับผิดชอบคือพาทีมคว้าแชมป์ต่อไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะอ้าแขนรับผมอยากจะย้ายออกจากลียงต่อเมื่อเจอโปรเจกต์ที่ผมเชื่อและทุกสิ่งที่ซิตี้นั้นบ่งบอกถึงความเป็นไปได้และผมคิดว่าผมจะช่วยทีมประสบความสำเร็จได้ในอนาคตผมอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะแสดงให้แฟนๆซิตี้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างนี่นะครับเป็นคำกล่าวของรายานแซกี้หลังจากที่ย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้จรดปากกาชูเสื้ออย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือผลงานของแซกี้นะครับที่ลงสนามให้กับลียงตั้งแต่เขาขาแข้งมานะครับลงให้ลียงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้านัดทำได้ ยี่สิบเก้า ประตู แล้วก็ สี่สิบห้า แอสซิสต์นะครับฟอร์มของเขาในซีซั่นนี้นะครับทำให้เขาติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นผลงานของรายานแซกี้ในเกมล่าสุดในนามทีมชาตินะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับผลงานของเขาประจักษ์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามีดีแค่ไหนมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของตำนานของเราอย่างเควิน เดอบรอยน์ที่อำลาสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้อัปเดตนะครับบอกว่าตอนนี้นะครับนาโปลีจะตรวจร่างกายของเควิน เดอบรอยน์พร้อมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการดีลนี้จะเป็นสัญญา สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีโดยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าตัวในอนาคตข้อความของทางด้านโรมาโน่นะครับได้ลั่นวลีเด็ดของเขาอย่าง Here we go สำหรับเพลย์เมเกอร์ผู้เขียนประวัติศาสตร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตลอดทศวรรษนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นกองหลังที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยให้ยืมไปในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับได้ย้ายไปเล่นให้กับลองนะครับซึ่งเป็นการซื้อตัวอับดูโคดีคูซานอฟมานะครับแล้วก็ ให้ทางด้านจูมาบานะครับเป็นดีลแลกเปลี่ยนในสัญญายืมตัวนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเซาแธมป์ตันนะครับมีโอกาสในการคว้าตัวทางด้านจูมาบามิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรของแมนซิตี้ไปร่วมทีมแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลหลังเพิ่งแต่งตั้งบิลซิตกุนซือคนใหม่มาร่วมงานทางฝั่งเรือใบสีฟ้านะครับมองว่าบาร์ยังต้องการเวลาและประสบการณ์มากกว่านี้ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในอนาคตมีแผนปล่อยยืมอีกหนึ่งฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับก็คือฤดูกาลถัดไปนั่นเองเซาแธมป์ตันนะครับพร้อมจะเปิดโต๊ะเจรจาโดยเชื่อว่ามีอดีตกุนซือเก่าของบาร์นะครับเป็นแต้มต่อสำคัญในการโน้มน้าวเจ้าตัว นอกจากนักบุญแล้วนะครับยังมีอีกหลายสโมสรในยุโรปที่แสดงความต้องการที่จะยืมตัวจูมาบาไปร่วมทัพนะครับตามรายงานของ Daily Express นี่ก็เป็นข่าวของจูมาบากองหลังตัวยืมของเราที่ตอนนี้สโมสรนะครับมองว่ายังไม่พร้อมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในชุดปัจจุบันก็ให้เวลาน้องอีกสักปีสองปีนะครับแอดมินเชื่อว่าน้องจะกลับมาอย่างผู้แข็งแกร่งแน่นอนมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของผู้รักษาประตูมือสามที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะคว้ามาจากเชลซีด้วยสัญญาหนึ่งปีปัจจุบันนะครับเบตตินาลีผู้รักษาประตูอายุ สามสิบสาม ปีนะครับมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นสัญญาใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นการทดแทนทางด้านนาสกอตคาสันที่อำลาทีมไปนะครับเบตตินาลีนะครับได้กล่าวว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับทีมระดับท็อปแบบแมนซิตี้และตั้งใจเต็มที่นะครับเพื่อที่จะช่วยทีมประสบความสำเร็จ นี่นะครับแม้โอกาสในการลงสนามนั้นดูเหมือนจะน้อยนักนะครับแต่ว่าเขาก็เชื่อใจว่าแมนซิตี้จะให้โอกาสเขาบ้างย้ายมาซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญาหนึ่งปีพร้อมกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเบอร์สามนั่นเองนะครับแต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าฟอร์มในการซ้อมนั้นดีเขาอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งก็เป็นได้เราไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ได้นะครับก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปตอนนี้ก็ได้แต่ยินดีต้อนรับนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ